ครับผมกล้วย เบสท์ คาร์ ออโต้นะฮะวันนี้กล้วยจะพามาดู NISSAN TEANA 200 XL ครับพี่ คันนี้สภาพเกินราคาจริงไปดูพร้อมกันครับ มาดูพร้อมกันเลยฮะ คันนี้เป็น NISSAN TEANA นะฮะตัว 200 XL นะพี่ สภาพสวยๆเลยปี 2014 นะฮะ คันนี้ป้ายแดงขาย1.4 ล้านกว่านะ ป้ายแดงขาย1.4 ล้านกว่านะฮะเบสคาร์ออโต้เปิดตัวแค่ 400,000 กว่าพี่ 479,000 ถูกต้องพี่ ฟังไม่ผิดครับ สภาพแบบนี้เปิดตัวแค่ 479,000 ครับพี่ โอ้โห ถูกกว่าเป็นล้านเลย ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะบรรยายยังไง ดูสภาพเอาเองแล้วกัน ดูเอาเองไม่ต้องให้พูดเลย ความหรูหรามีระดับ ผมบอกให้ถ้าคนที่เล่นรถรุ่นนี้จะรู้นะ มันหรูหรามีระดับจริงๆฮะ มันดูดีอะฮะ ดูดีสมราคาแล้วพี่ดู ราคาลงเป็นล้านอะ ราคาลงเป็นล้านพี่ว่าโอเคไหมอะสภาพแบบนี้ดูโดนแดดเป็นไงฮะพี่ สวยจริงฮะ น้องกล้วยบอกให้ภายในหรูกว่าสวยกว่านะ จริง ๆ ไม่ได้แกล้ง เดี๋ยวพาเข้าไปดูพร้อมกันฮะ โอเค ไปดูภายในพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันเลยฮะ ผมว่าคันนี้มันหรูหราเกินราคาจริงครับคุณพี่ดูเลยฮะ แต่งพรมด้วยฮะ ทั้งคันเลยพี่ดูดิ สวยมากๆเลยฮะ NISSAN TEANA นี่โห คันนี้อุปกรณ์พร้อมเลยอ่ะกล้วยบอกเลยนะ เทียน่านี่เป็นรถที่หรูนะ อุปกรณ์ครบจริงๆฮะ หรูหรามากเลย อลังวังเวอร์อะเอาตรงเลย อลังวังเวอร์มากเลย พูดตรงเลย สวยจริงๆฮะ สวยมากๆเลยฮะ เป็นไงฮะพี่ ตัวนี้เป็นตัว 2.0 XL ฮะเครื่อง 2,000 นะพี่นะ หรูมาก ดูดีมาก ผมบอกเลยดูดีจริงฮะ เป็นไงฮะพี่ สวยมากๆเลยฮะดู เป็นไงครับ ล้ำมากๆเลย น้องกล้วยบอกเลยฮะ ออปชั่นครบๆ บอกเลยดู ออปชั่นครบๆ เทียน่านี่หรูจริงผมบอกให้เลยคันนี้นะ ผมว่าหรูอ่ะ มีระดับเกินราคาเยอะเลยฮะ ดูฮะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆนะพี่สวยๆเลย มีกล้องแถมให้ด้วยดูเป็นไงฮะ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์แล้วก็ดูเลขไมล์พร้อมน้องกล้วยเลยครับ มาดูเลขไมล์กันเลยฮะ คันนี้นี่สตาร์ทนี่เบาะปรับอัตโนมัตินะพี่ขอโทษครับ โอ้โห สบายมากๆเลยฮะ เลขไมล์แค่ 90,000 โลพี่ดู 90,000 โลเมื่อกี้ผมงงกับเบาะอยู่พอกดสตาร์ทมันปรับเบาะให้อัตโนมัติเลย ให้คนขับสบายที่สุดอะพี่ มาดูเสียงเครื่องยนต์เลยฮะ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันเป็นไงฮะ เงียบมาก นิ่งมาก ดู นึกว่าไฮบริดอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงเลยอะพี่ ดูดิฮะ ผมไม่ได้ยินเสียงเลยจริงๆไม่ได้แกล้งนะ ดูนะฮะ ไม่ได้ยินเสียงเลยนี่เครื่องยนต์ไฮบริดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวขอดูใกล้ๆก่อน เอ๊ะไม่ใช่ไฮบริดนะ ตัว 200 เครื่อง 2,000 นะ XL เอามาดูกันเลยฮะ ไม่แน่จริงไม่กล้าโชว์ โชว์ทุกคัน โชว์ทุกคลิป ถ้าเครื่องยนต์หลวมหรือมีปัญหานี่ควันจะออกนะ เบสคาร์กล้วยทำทุกคันนะ มั่นใจฮะ มั่นใจในคุณภาพ เป็นไงพี่ ราคาแค่นี้ครับพี่ สภาพแบบนี้โอเคไหมเอ่ย ครับ ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะ รถดีมีคุณภาพสภาพสมบูรณ์แบบพี่ ไปกลับอยู่ในความเป็นจริงนะครับคุณพี่ เหมือนคันเนี้ย ป้ายแดงล้านกว่า เบสคาร์ขายแค่400,000กว่าพี่ แล้วดูสภาพเป็นไง เกินราคาแน่นอน ใช้งานน้อยหรูหรามีระดับ ไปกลับอยู่ในความเป็นจริงนะพี่นะ ทุกอย่างต้องอยู่ในความเป็นจริงนะฮะ ออกรถกับเราไม่ยากเลยน้องกล้วยบอกให้ เราดูแลทุกอย่างฮะ ทำให้ทุกอย่างขัดเคลือบสีขออนุญาตนะน้องกล้วยขออนุญาตพูดนิดนึงนะฮะ วันที่พี่จะมารับรถเนี่ยขัดเคลือบเงาเคลือบแก้วตรวจสภาพเช็คทุกอย่างให้ฟรีหมด แล้วมันน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยดูแลหมดฮะ ผมบอกเลยทำให้ทุกอย่างหมดเลย ออกรถกับเราไม่ยากเลย เข้ามาคุยเข้ามาทักทายกันว่าเออพี่ทำงานอะไรอาชีพไหนอะไรแบบเนี้ย น้องกล้วยบอกฮะเบสคาร์ออโต้ทำได้หมด ทุกธนาคารเป็นเครือข่ายของเบสคาร์ออโต้ครับ ไม่ใช่เรื่องยากเลย เอาอันนี้พูดตรงๆนะ มันไม่ยาก ถ้าเราเป็นแค่บริษัทเล็กๆนี่ก็ยอมรับ ทุกธนาคารเป็นเครือข่ายของเบสคาร์ออโต้หมดก็เคยได้ยินคำพูดนะว่าเซลล์ไฟแนนซ์เก่งหรือเปล่าน้องกล้วยบอกไม่เกี่ยวนะ ถ้าคุณมีเครือข่าย ไม่มีเก่งไม่เก่งครับ ทุกอย่างมันอยู่ในความเป็นจริงอยู่แล้ว ติดแบ็คลิสต์ยังซื้อได้เลย แต่ค่อยคุยกันหลังไมค์เนาะค่อยคุยหลังไมค์ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามทุกคลิป สวัสดีครับ